สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ สีเขียวสีเขียวนะครับ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะวันละ2รอบ2คลิปนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆสุขภาพดีสุขภาพดีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะครับ เรานอกจากเราเองจะคุ้มครองเราเองแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองทับซ้อนอีกนะครับ แล้วยังมีเทวดาคุ้มกันอีกนะครับ เอา3คุ้มเลยนะ อะไรอีกล่ะคราวนี้ ใครมีเมียก็ขอให้เมียคุ้ม <laughs> เอามาชมกันเลยนะครับ <laughs> รอบเช้าออกไปแล้วนะครับ เข้า2นะ ให้1 2 3ไปเน้นที่1กับ3มันมา2เลยเห็นไหม อาจารย์ทดลองทำอยู่นะ ลองให้เน้น1กับ2นะ มันจะมา3ค่ะเนี่ย ถ้ารอบไหนให้2กับ3มันมา1อะไรเงี้ย รอบที่แล้วรอบเช้าให้1 2 3เน้น1กับ3มันมา2เห็นไหมมันหลบเก่งอ่ะ ไม่ใช่ให้ไม่แม่นนะ มันหลบเองนะประมาณนี้แหละก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ รอบบ่ายมันจะหลบไปไหนพ้นหนีไม่พ้นหรอกมาเบิ้ลมาบนมาล่างเลยล่ะรอบบ่ายเนี่ยเด้งๆเลยล่ะจดไปนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายวันที่16นะครับ5 6 7นะครับเน้นที่6กับ7นะ60 06 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6นะครับ70 07 7 1 1 7 7 2 2 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับส่วนชุดวินนะครับ1 2 3 4 6 7 8นะครับตามนี้ ดูใกล้ๆหน่อย อยู่ใกล้ๆหน่อย5 6 7จะหนีไปไหนให้6กับ7 6กับ7 5อย่าหลบไปไหนนะ อย่าหลบไปไหนนะ6 7ตามนี้เลยเนี่ย อันนี้ชุดเจาะนะอันนี้เน้นนะครับเน้นนะครับในวงกลมคือเน้นนะ ในวงกลมคือเน้น นอกวงกลมคือตัวรองนะครับ จื้อนี่ตามนี้อันนี้ชุดวินนะครับตามนี้เลย รูดก็รูดที่6เลยชัวร์ๆนะครับ กับ7นะครับส่วน5เนี่ย มันไม่มาหรอกมันไม่มาหรอก ช่างก็ไม่มาคอยดูนะ ครับ ตอนนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ